ช่วงนี้ไปประเมินตลาดหุ้นไทยกันต่อจริงๆเมื่อสักครู่เนี่ยมีข่าวเข้ามาในเชิงบวกต่อการลงทุนนะครับเรื่องของ Brexit เนี่ยแหละครับก็คือดูเหมือนว่ารัฐบาลอังกฤษจะใช้นโยบายที่เป็นท่าไม้ตายใหม่นะครับเขาบอกว่าถ้าสรุปแล้วเนี่ยต้องออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปจริงอาจจะมีการขึ้นภาษีคนอังกฤษนะครับเพื่อมาชดเชยผลกระทบเชิงลบที่จะเกิดขึ้นจากการออกจากการเป็นสมาชิกของ อี ยู นะครับคนก็เลยมองว่านี่คือท่าไม้ตายใหม่ของทางยุโรปนะครับของทางอังกฤษนะครับที่จะชักจูงให้คนเลือกที่จะอยู่ต่อใน อี ยู ต่อไปนะครับตลาดหุ้นหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมคุยกันกับคุณธนเดช รังษีธนานนท์นะครับจากบล.อาร์เอชบีประเทศไทยอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฉลิมพร
หุ้นไทยเหมือนจะฟื้นนะครับตรงนี้เรามองว่าจะยั่งยืนมากน้อยแค่ไหนครับ
มองว่าจะ sideway จนถึงทราบผลที่ชัดเจนของประชามติอังกฤษในสัปดาห์หน้า
ครับ
ผมเชื่อว่าถึงขึ้นไปเนี่ยคนก็จะลดความเสี่ยงเพราะถ้าเกิดว่าคุณเก็งกำไรก็ก็ผมคิดว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีคือลดลดพอร์ตก่อนทำกำไรก่อนเพราะว่าเราไม่ทราบจริงๆอย่างที่คุณเฉลิมพรพูดเมื่อสักครู่เนี่ยก็เป็นมุกใหม่เหมือนกัน
ครับ อืม
ที่ที่ เราสังเกตว่าคือทางรัฐเนี่ยดูเหมือนไม่ให้อังกฤษอยากจะออกเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็เพื่อนฝูงในในยุโรปก็ไม่ค่อยอยากให้ออกเพราะว่าไม่ชอบความผันผวนในภาวะที่เศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้น
อ่าฮะ
แต่ทำไมคนอังกฤษถึงยังโหวตออกเพราะว่าหนึ่งก็คือส่วนหนึ่งอาจจะมองว่าไม่อยากเสียเงินคือคนอังกฤษไม่อยากเสียเงินเพื่อไปช่วยเหลือประเทศยุโรปอื่นที่มีปัญหาเอาเงินมาพัฒนาประเทศดีไหมข้อที่สองก็คือเรื่องของการการว่างงานเขาก็มองว่าถ้าออกแล้วเนี่ยจะทำให้คนอังกฤษเนี่ยได้งานมากขึ้นเพราะว่าคนจากที่อื่นเข้ามาแย่งงานหรือเรื่องของนโยบายในการอพยพคนจาก
ครับ
พื้นภูมิภาคอื่นเข้ามามันก็ยังอยู่ในจุดของคนอังกฤษซึ่งยังเวทไปในเชิงที่ว่า ยังมีแนวโน้มที่จะออกมากกว่าไม่ออกแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันเป็นผลโพลซึ่งเราก็ไม่รู้ความจริงคืออะไรดังนั้นในจากนี้ไปเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ผมว่าจะมีนัยยะค่อนข้างมากเพราะว่า ถ้าเราดูสิ่งที่กระทบต่อเนื่องจากเรื่องของอังกฤษเนี่ยผมว่ามันจะเป็นรอยต่อไปหลายๆจุดข้อแรกเนี่ย ปีหน้าเนี่ยยุโรปหลายประเทศจะเลือกตั้ง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยคนทุกคนคงจับจ้องดูว่าทิศทางของอังกฤษเนี่ยสมมุตินะถือถ้าอยู่ต่อคงไม่มีอะไร แต่ถ้าสมมุติออกมาแล้วแล้วแล้วมันมีผลกระทบในเชิงที่ดีขึ้นสมมุตินะเพราะบางคนก็มองว่าอังกฤษออกแล้วอังกฤษจะรวยขึ้น
อืม
คือนั่นคือคนที่สนับสนุนว่าอังกฤษควรจะออกก็ก็เป็นแล้วแต่มุมมุมมองแต่ละคนงั้นมันจะกระทบต่อเนื่องถึงเสถียรภาพทางการเมืองของยุโรปหรือไม่และจะเป็นผลที่ทำให้ ความเข้มแข็งของยุโรเปียนเนี่ยจะมีบางประเทศออกหรือเปล่านั่นคือจุดจุดต่อมาก็คือมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องของเฟดเพราะว่าเฟดเองตอนนี้ทุกคนคงมองว่าไม่ขึ้นหรอกแต่ผมคิดว่าคนเขาจะดูตัวเลขการจ้างงานที่จะออกมาต้นเดือนกรกฎาคมและผลที่เกิดขึ้นจากอังกฤษ
ครับ อืม อืม
แล้วคนก็จะไปคาดเดาว่าอ่ะอย่างนี้ เดือนกรกฎาคมจะขึ้นไม่ขึ้นอีกมันก็จะมีผลต่อต่อเซนติเมนต์หรือเกิดขึ้นจากของเฟดอีกเหมือนกันแล้วผมคิดว่าสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามีคนมองว่าถ้าอังกฤษโหวตจะออกทางยุโรปน่าจะมีการประชุมเร่งด่วน หลังจากนั้นเพื่อกำหนดท่าทีและจะมีมุมมองต่อเนื่องของ
ครับ ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ หรือ World Bank ที่จะออกมาพูดคุยกันว่าผลกระทบจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าถ้าออกเนี่ยมันแน่นอนว่าจะเป็นลบมากกว่าบวกแล้วจะทำให้ตลาดมีความผันผวนสูงนั้นทุกคนผมคิดว่าถึงอีเวนต์วันนี้หุ้นขึ้นไปได้เนี่ยแต่ผมไม่ไม่คิดว่าจะไปได้ไกลงั้น ถึงขึ้นไปที่แนวต้านหลักหนึ่งสี่ห้าศูนย์เนี่ยเชื่อว่าขายออกมาก่อนดีกว่า
อ่าฮะ อืมขายทุกกลุ่มเลยไหมครับไม่มีกลุ่มไหนน่าถือเลย
ผมคิดว่ากลุ่มซึ่งยังต้องจับตาคือเรียกว่าระมัดระวังสูงก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการ represent การซื้อขายของต่างชาติคือแบงก์กับ Energy
ครับ
ข้อแรกเนี่ยคือถ้าอังกฤษออกสมมุติว่าอันนี้สมมติฐานที่อังกฤษออกดอลลาร์จะแข็งแม้ว่าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่าคนจะมองว่าเงินค่าเงินปอนด์หรือว่ายูโรจะอ่อน งั้นงั้นค่าเงินของอเมริกาเนี่ยน่าจะแข็งและเยนน่าจะแข็งมากถ้าเยนแข็งมันจะกระทบต่อ ภูมิภาคของเราที่จะกระทบกระเทือนงั้นถ้าเกิดว่าตัวดอลลาร์แข็งขึ้นมาแล้วมาดูเรื่องของพลังงานก็ดูเหมือนว่าช่วงหลังก็ก็เริ่มตื้อละ เริ่มเริ่มมีแรงขายออกมางั้นกระทบต่อในสินทรัพย์ที่เป็นส่วนของตัวราคาพลังงานซึ่งเป็นหุ้นที่ต่างชาติเทรดค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดอังกฤษออกเนี่ยน่าจะกระทบต่อคนกลุ่มนี้เยอะงั้นกลุ่มนี้ยังต้องระวังระวังอยู่แล้วก็ปัจจัยของของพลังงานเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าไม่มีอะไรใหม่แล้วราคาตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปไกลงั้นหุ้นพลังงานก็คงไปได้ไม่ไกลหุ้นแบงก์เป็นหุ้นหนึ่งซึ่งเป็นหุ้นพิมพ์นิยมของต่างชาติ
ครับ อืม อืมอืม
งั้น โอเคละเรื่องของการเทรดเนี่ยมันไม่ได้มีกระทบในเชิงของเศรษฐกิจเพราะว่า
ครับ
เราส่งออกไปยุโรปเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อังกฤษผมว่าไม่ได้เยอะอะไรงั้น impact โดยตรงเชิงเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าไม่เยอะแต่ในในแง่ของ
ครับ
sentiment ที่จะเกิดขึ้นจากการซื้อขายของต่างประเทศเนี่ยต้องยอมรับว่ากลุ่มแบงก์เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งน่าจะได้รับผลกระทบ เรื่องความผันผวนบวกกับเรื่องของค่าธรรมเนียมที่ล่าสุดเนี่ยน่าจะออกมาในเชิงปรับลดค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมซึ่งนั่นหมายความว่ากลุ่มแบงก์ขนาดใหญ่เนี่ย จะค่อนข้างมีความเสี่ยงที่อาจจะมีความความปรับผันผวนลงนั้น
ครับ อืม
ตรงนี้สองกลุ่มนี้ถ้าเกิดผมจะระวังผมจะระวังสองกลุ่มนี้แต่ถ้ากลุ่มไหนที่ผมจะดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อขายได้บ้างในช่วงหนึ่งสัปดาห์ก็คือพวก
อืมอืม ครับ
small ถึง big cap แล้วก็เป็น domestic play งั้นผมคิดว่า
อ่า อ่า
ผมก็ยังชอบตัวรับเหมาแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วคุยเรื่อง property ผมคิดว่า
ครับ
property เนี่ย ก็ก็ยังไม่อยากคอนฟันธงว่าจะถูกแต่ว่าปีหน้าเนี่ยคือถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงของรถคันแรกเนี่ยเราเริ่มโครงการรถคันแรกปีห้าสี่แล้วปีห้าห้าปีห้าหกเนี่ยโหคนซื้อรถมาก
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเราดูส่วนใหญ่คนผ่อนรถประมาณ สี่ห้า ปี
อ่าน่าจะหมดแล้ว
นั่นหมายว่าปลายปลายปีเนี่ยหมด
ครับ
ปีหน้าปีหกสิบเนี่ยกำลังซื้อจะกลับเข้ามานั่นหมายความว่าถ้าเป็นงั้นจริงเนี่ยคนที่อยากได้บ้านเนี่ย
อ่า ครับ
แล้วแล้วแล้วแบงค์ไม่ปล่อยกู้เนี่ยผมคิดว่าจะมีโอกาสมากขึ้นนั่นหมายว่าถ้ารัฐบาลไปแก้เรื่อง
ครับ อ่าโอเค
consumption ให้ดีๆแล้วคนกลุ่มนี้มีกำลังซื้อกลับเข้ามาผมว่าหุ้นกลุ่ม
ครับ ครับ
property เนี่ย จับตาดูดีแล้วก็กลุ่ม consumer
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะมีแรงผลักดันจากเรื่องของหนี้ที่ลดลงตรงนี้ด้วยครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ผมคิดว่าโฟกัสที่
อืม
small and mid cap แล้วก็ domestic play ก่อน big cap เนี่ยเสี่ยง
โอเคได้ครับขอบพระคุณมากเลยครับพี่ธนเดชครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับผมมุมมองของบล.อาร์เอชบีนะครับ